Pim pim rim pim pim rim pim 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 rim pim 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 pam pam pararara.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหม เห็นหน้าสวยอย่างนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ <laughs> ตอนนี้ณเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของรายการใหม่จากสโมสรซุปเปอร์คิดที่มีชื่อว่า Happy Time Sound Effect เขาดีจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะสโมสรซุปเปอร์คิดนะคะ มีจุดประสงค์ที่จะผลิตรายการสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีเนื้อหาทั้งสนุกสนาน และได้สาระดีๆ ให้ดูแล้ว happy กันทั้งครอบครัวค่ะ รายการ Happy Time จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 16:55 น.และจะ rerun อีก 2 ครั้งในวันอาทิตย์เวลา 18:30 น.และวันจันทร์เวลา 11:35 น.ค่ะ โดยรายการของเราจะมี 4 ช่วงด้วยกัน โดยเราจะนำเสนอเพียง 1 ช่วงต่อ 1 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ 4 ช่วงที่มีได้แก่ 1. Happy Tips ช่วงที่เราจะนำเทคนิคและเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการทำความสะอาด และจัดระเบียบสิ่งของรอบตัว รวมถึงเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ 2. Happy Story ช่วงที่เราจะนำเรื่องราวการทำความดีจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ได้ชมกันค่ะ 3. Happy Books ช่วงที่เราจะแนะนำหนังสือดีๆ ในหลากหลายเนื้อหาให้กับทุกคนค่ะ 4. SK Special ช่วงพิเศษพิเศษที่เราจะนำภาพกิจกรรมพิเศษพิเศษจากสโมสรซุปเปอร์คิดมาให้ได้ชมกันค่ะ เอาละค่ะ อย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เราไปพบกับรายการ Happy Time กันเลย
Rim pim pim rim pim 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 rim pim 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 pam pam pararara rim pim.
สวัสดีค่ะ พบกับน้องจัสมินสุดสวยในรายการ Happy Time รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ทิปความรู้และเรื่องราวดีๆ แล้วก็ happy ไปพร้อมๆกันค่ะ อาทิตย์ที่แล้วน้องจัสมินไปเที่ยวต่างจังหวัดมาค่ะ เห็นบ้านที่ต่างจังหวัดชอบสร้างด้วยไม้และยกสูง พอถามคุณแม่ คุณแม่ก็อธิบายว่าสร้างบ้านแบบนี้บ้านจะได้เย็น โห ลักษณะของบ้านนี้ไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูสวยเท่านั้นนะคะ มันยังมีประโยชน์มากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ น้องจัสมินเริ่มสงสัยแล้วล่ะค่ะ ว่าบ้านในแต่ละที่ของโลกมีลักษณะเป็นอย่างไร วันนี้พี่คณะและพี่แชปปี้มีหนังสือเกี่ยวกับบ้านและสถาปัตยกรรมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรกันนั้น งั้นเราไปติดตามกันเลยในช่วง Happy Book กับพี่คณะและพี่แชปปี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพี่คณะ
และพี่เชปปี้
ในช่วง Happy Book
Happy Book ช่วงที่เราจะมาแนะนำหนังสือดีๆที่อ่านแล้ว happy มีความสุขมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันดีมากจริงๆค่ะ เป็นวันที่เราควรจะร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับวันสำคัญแบบนี้
ว่าแต่เป็นวันอะไรครับพี่คณะ วันเกิดพี่คณะ วันเกิดผม
ไม่ใช่
หรือวันสงกรานต์ครับ
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่พี่แชปปี้ของเราจะเป็นคนแนะนำหนังสือให้กับคุณผู้ชมค่ะ นานๆทีจะมีดีค่ะ
ครับโธ่พี่คณะเนี่ยตัวผมเองนะครับไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือสักเท่าไหร่เพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากจะน่าเบื่อมากเลยครับ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมหนังสือที่ผมจะมาแนะนำคุณผู้ชมนั้นผมอ่านไปเพียงหนึ่งหน้าเท่านั้นครับพี่คณะ
ติดใจอ่านจนจบเล่มเลยใช่ไหมคะ
หลับคาหนังสือเลยครับคืนนั้นล้อเล่นครับพี่คณะหนังสือเล่มนี้ครับน่าสนใจจริงๆครับทั้งเนื้อหาก็น่าติดตามครับวิธีเขียนก็ยังน่าสนใจตามไปด้วยครับพี่คณะหนังสือเล่มนี้ครับมาในรูปแบบการ์ตูนและเกมครับกับหนังสือเล่มนี้เลย ว่ายไขปริศนารอบโลกบ้านและสถาปัตยกรรมว่ายไขปริศนารอบโลกบ้านและสถาปัตยกรรม ของสำนักพิมพ์อมรินทร์เขียนโดยโซยองซอน ภาพประกอบโดยอียองโฮ และแปลโดยนันทิชาหานรพีพงศ์
โหหนังสือเล่มนี้นะคะพี่คณะเคยเปิดอ่านอยู่เหมือนกันค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นการอธิบายผ่านตัวการ์ตูนสีสันสดใสนะคะแล้วก็ยังมีเกมให้เล่นอีกด้วยนะคะคือถ้าเราทำภารกิจสำเร็จในเรื่องเนี่ยนะคะหรือว่าคือการตอบคำถามหรือว่าถามคำถามได้ดีเนี่ยเราก็จะได้ item เพิ่มพอได้ item เนี่ยนะคะตอนสุดท้ายเราก็จะสามารถไปซื้อของนะคะแล้วก็มาสร้างบ้านของตัวเองในตอนจบได้ด้วย
งั้นเอาอย่างนี้ครับพี่คณะเรามาลองเล่นเกมในหนังสือให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนแรกนะครับพี่คณะนอกจากพี่ชัปปี้จะหล่อเนี่ยยังใจดีอยู่ด้วยครับให้คะแนนตั้งต้นพี่คณะไปเลยครับกับ100คะแนนครับ
โอ้โหพวกคนมีจิตใจงดงามเอาอย่างนี้ดีกว่านั้นพี่ถามก่อนเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวคิดก่อนนะ
ครับ
อ๋ออันนี้ดีกว่า
ครับ
คนสมัยก่อนนะคะปกติเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในถ้ำไม่ก็เคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
พี่จะถามว่า ตอนที่เราเริ่มสร้างบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่
ถามได้ดีมากเลยครับพี่คณะงั้นเอาไปก่อนเลยครับ20คะแนนครับ
โอ้โห
แต่ใช่ว่าผมจะตอบไม่ได้ครับพี่คณะ
ค่ะ
เพราะผมคือแชปปี้ Happy Time ครับ
อ๋อ no
ดังในวงการครับคำตอบคือเมื่อมนุษย์ได้เริ่มสร้างบ้านอยู่ก็ตอนที่มนุษย์ได้ค้นพบ การเกษตรกรรมครับ
โอ้โห
นะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราพี่คณะครับผมสงสัยอยู่ข้อหนึ่งครับ ว่าทำไมการพบการเกษตรกรรมเนี่ยถึงเป็นจุดเปลี่ยนของมนุษย์ได้ครับ
เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะไม่ต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆเพื่อหาอาหารแล้วยังไงล่ะคะพอมีการเกษตรกรรมปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถปลูกแหล่งอาหารของตัวเองได้
อือหือแสดงว่ารู้จริงนะครับเนี่ยพี่คณะ งั้นเอาอย่างนี้ครับคำถามต่อไปผมถามเองครับ คำถามมีอยู่ว่าสำหรับประเทศที่มีอากาศหนาวบ้านที่อุ่นโดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในโลก คือบ้านแบบไหนกัน
ดีที่สุดในโลกเลยเหรอ
ให้เวลาคิด
ดีที่สุดในโลกก็น่า
เท่าไหร่แล้ว
จะเป็นที่ที่หนาวที่สุดอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเอสกิโมอะไรประมาณนี้ไหมคะ
โอ้ยรู้ได้ไงอะเซ็งเลย สำหรับชนเผ่าเอสกิโมนะครับคุณผู้ชมเขาจะใช้ชีวิตอยู่บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติกครับแล้วก็จะมีบ้านนะครับที่สร้างจากน้ำแข็งเป็นทรงกลมที่เรียกว่าอีกูลครับ เป็นบ้านที่อุ่นมากครับแต่ถ้าเขาอยากเพิ่มอุณหภูมิล่ะทำยังไงเขาก็จะทำโดยวิธีการ สาดน้ำเข้าไปที่น้ำแข็งครับความร้อนก็จะกระจายออกมาบ้านก็จะอุ่นขึ้นครับ ความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย
อืม ดีจริงๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเมื่อกี้พี่คณะตอบถูกอย่าลืมให้คะแนนเพิ่มด้วยค่ะ
รู้ทันอีกแหมตอบถูกแล้วไปอีก20คะแนนเลยครับพี่คณะ
เย้ตอนนี้พี่คณะมีคะแนนเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยน้องๆทางบ้านช่วยกันคิดอยู่หรือเปล่าคะตอนแรกมี120 20 140แล้วค่ะ
โอ้โหแม่พี่คณะโอ้อวดใหญ่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เราจะไปท่องโลกกันต่อครับกับบ้านกันหนาวในประเทศเกาหลีครับ
อืม
ตามมาเลยครับ ในประเทศเกาหลีได้มีการคิดค้นเครื่องที่เรียกว่าอนดนเป็นเครื่องมือทำความร้อน วิธีใช้คือก่อไฟและปล่อยให้ความร้อนไหลผ่านโพรงที่ทำไว้ และทำให้หินกูดึงจังซึ่งเป็นหินที่มีรูปร่างแบนจะวางเรียงไว้ใต้พื้นห้อง พอหินโดนไฟก็จะค่อยๆร้อนความร้อนก็จะแผ่ไปที่พื้นห้องทำให้ห้องอุ่น นอกจากนี้ไฟที่ก่อไว้ยังใช้ทำอาหารได้จึงประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองครับพี่คณะ ก็ชอบนะครับที่มันได้ให้ความอบอุ่นแล้วก็ยังได้ทานไปด้วยครับยิ่งถ้ามีหมูกระทะร้อนๆนะครับผมอยู่ได้ทั้งวันเลย
เออแหมพอพูดเรื่องของกินนี่อินใหญ่เลยนะคะพี่แชปปี้ดูอย่างพี่สิคะวันๆไม่ค่อยกินอะไรผอมแห้งขนาดนี้
เอาที่พี่สบายใจเลยครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะถ้าเกิดสมมติว่าพูดเรื่องการทำอาหารในบ้านเนี่ยมันก็จะต้องมีควันในบ้านเยอะมากเลยสิคะ
ควันครับ อันนี้พี่คณะทักได้ดีมากเลยครับผมให้ไปอีก20คะแนนเลยครับ
เย้
ว่าแต่เรื่องปัญหาควันครับก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเลยนะครับยิ่งถ้ามีควันอยู่ในบ้านเนี่ย เราจะอยู่ในบ้านกันไม่ได้เลยนะครับ ส่งผลในยุคหลังเนี่ยได้มีการคิดค้นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับชื่อว่า radiator
อืม
radiator เป็นเครื่องทำความร้อนที่ปล่อยความร้อนจากไอน้ำทำให้อากาศอบอุ่น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องกระจายความร้อนแม้ radiator ใช้ความร้อนแต่องค์ดงก็ยังดีกว่าตรงที่พื้นจะอุ่นไปด้วยครับอยู่ตรงไหนก็สบาย
ค่ะแล้วบ้านที่สร้างในเขตพื้นที่ร้อนๆเนี่ยเขามีบอกไว้ไหมคะในหนังสืออะ
อ๋อมีด้วยเหมือนกันครับบ้านที่อยู่เขตร้อนเนี่ยจะเป็นพื้นไม้มากกว่าเพราะพื้นไม้เนี่ยทำให้เย็นสบายด้วยครับ
อืมเหมือนที่เราเห็นกันเยอะๆในเมืองไทยใช่ไหมคะบางบ้านก็เป็นไม้สักบ้างเป็นไม้ไผ่บ้างหรือบางบ้านที่ฝนตกบ่อยๆเนี่ยนะคะบางพื้นที่เนี่ยนะคะเขาก็จะยกให้บ้านเนี่ยสูงขึ้นนะคะจะได้ปลอดภัยจากฝนค่ะ
พี่คณะอธิบายดีอย่างนี้ผมมอบให้อีก20คะแนนครับผมรวมเป็น
โอ้โฮเรื่อง
180 คะแนนครับ
แน่นอนค่ะเรื่องความเก่งอย่างนี้ <laughs> มันเกิดมากับตัวพี่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ผมยอมพี่วันหนึ่งครับพี่คณะกลัวจะไม่มีคนเล่นด้วยครับ
ดีมากค่ะ
แต่พี่คณะรู้หรือเปล่าครับว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่เราจะมีไฟฟ้าใช้อีกนะครับ
แล้วถ้าไม่มีไฟฟ้าแล้วจะเปิดแอร์ไงอะคะ
ก็ไอ้เจ้าเครื่องปรับอากาศที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นเครื่องปรับอากาศ โดยวิธีธรรมชาติครับ เช่นหอคอยดักลมซึ่งทำหน้าที่ดูดอากาศเย็นเข้าและก็ดันอากาศร้อนออกโดยใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนที่ของอากาศที่มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน หรือการสร้างบ้านดินในประเทศซาอุดิอาระเบียก็ช่วยให้บ้านเย็น และแม้แต่การทาสีบ้านด้วยสีขาวในบ้านที่สร้างบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่มีแสงแดดแรง เพราะเมื่อมีแสงแดดสะท้อนกับทะเลจะทำให้ร้อนมาก และบ้านสีขาวก็จะสะท้อนแสงแดดออกไป
อ๋ออย่างนี้นี่เองรูปแบบการสร้างบ้านในแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพอากาศนะคะแล้วก็ความเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แหมเชื่อแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆจริงๆ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้สถาปัตยกรรมในอารยธรรมโบราณการปฏิวัติอุตสาหกรรม วัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านหรือถอนบ้าน และการดำเนินชีวิตก็จะส่งผลกับรูปแบบการสร้างบ้านเหมือนกันครับ
ถ้าสนใจนะคะก็สามารถไปหาซื้อมาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ค่ะ นั่นไง
ครับ
ลืมเลยนึกขึ้นได้พอดีเลยค่ะในของรางวัลพี่อ่ะอุตส่าห์ได้ตั้ง180คะแนนแน่จริงๆพี่ไม่ขออะไรมากขอแล็ปท็อปอันนึงโทรศัพท์เครื่องใหม่หม้อหุงข้าวตู้เย็นเลยพี่ได้หมดสบายๆชิลๆ
พี่ก็รู้ครับพี่คณะผมใจดีขนาดนี้รับไปเลยครับกระติบครับ เอาไว้จกข้าวเหนียวกินกับเพื่อนข้างบ้านครับผม
อันนี้
แสดงความยินดีกับพี่คณะด้วยครับ กระติบครับกระติบครับ
นี่คือเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ เอาไว้จกข้าวเหนียวกินกับเพื่อนข้างบ้านครับ
ก็ขอบคุณมากนะคะแต่ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่แชปปี้มากๆเลยนะคะที่เอาหนังสือดีๆแบบนี้มาให้เราดูกัน
ครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพี่คณะ
และพี่ชปี้แล้วนะครับและสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะครับคุณผู้ชมสามารถไปซื้ออ่านกันได้ครับกับหนังสือที่มีชื่อว่า ไขปริศนารอบโลกบ้านและสถาปัตยกรรมครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะพี่คณะก็อยากจะฝากให้น้องๆนะคะอ่านหนังสือกันเป็นประจำค่ะเพราะว่าหนังสือดีๆแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่ให้ความรู้กับเราอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังให้มุมมองเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็โลกใบนี้อีกด้วยค่ะ
และสำหรับ Happy Book ในครั้งหน้านะครับเราจะมีหนังสืออะไรมาแนะนำกันอีกต้องติดตามกันครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกลับไปพบกับน้องจัสมินคนสวยกันต่อเลยค่ะ
ว้าว น้องจัสมินได้เห็นว่าคนในแต่ละพื้นที่ก็มีความฉลาดมากเลยนะคะ ที่จะสามารถสร้างบ้านที่น่าอยู่ให้กับตนเองได้ ที่ที่ร้อนก็ทำให้เย็นลงได้ ที่ที่หนาวก็ทำให้อุ่นขึ้นได้ ว้าวแป๊บเดียวก็จะหมดเวลาซะแล้วสำหรับใครที่อยากแนะนำหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องจัสมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับทิปความรู้และเรื่องราวดีๆ แล้วก็ happy ไปกับรายการ Happy Time ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปิงปิงริงปิงปิงริงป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 ิงริงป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 ัมปัมปาราราราปิงปิงปิง
เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือบัณฑิต ตัวนิดจิตจำใส ถึงจะตัวนิดแต่พลังยิ่งใหญ่ อยากเป็น Super Kid รุ่นใหม่ อยากรู้ใช่ไหมเร็วไว ตามมาสิ ไม่ได้ยากสักนิดเริ่มต้นกันเลย ต้องไม่นิ่งนอนเฉยสักวินาที ต้องมุ่งมั่นขยัน และเป็นคนดี พรุ่งนี้ก็เก่งเท่าฉันเอาทำเข้าไป